สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ได้เป็นผ้าเนื้อดินมาให้ชม นะครับผ้าเนื้อดินผมถืออยู่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่า พระผงสุพรรณ นะครับเขาเรียกพระผงสุพรรณ เป็นพระเนื้อดินครับแต่เรียกเป็นผงสุพรรณ นะฮะผงสุพรรณก็จะมี อะไรบ้างนะพิมพ์หน้าหนุ่มหน้ากลาง นะครับหน้าหนุ่ม หน้ากลาง แล้วก็ หน้าแก่ นะครับเนาะ นะครับฉะนั้นก็ บางทีเขาก็แยกกันไปนะครับเพราะว่าแยกพิมพ์แยกพิมพ์แยกพิมพ์ออกไป นะครับค่านิยมก็อาจจะแตกต่างกันออกไปบ้าง นะครับแต่ถ้าถามผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็ เล่นแพงทั้งนั้น นะครับสำหรับองค์นี้นี่ พระเขาสวยนะฮะ นะครับโซนเนื้อหานี่ดูผมว่าสมอายุพระเขาดี นะครับพระผงสุพรรณครับ นะครับเป็นพระอยู่ในชุดเบญจภาคี นะครับเป็นพระอยู่ในชุดเบญจภาคี นะฮะ ก็พวกนี้อายุพระหลายร้อยปีครับ นะครับอายุพระหลายร้อยปี นะครับ เนื้อมันดีผมส่องตั้งนานกว่าผมจะเช่ามาองค์นี้ <laughs> เพราะว่าบางทีมันการเล่นพระกู่พระเก่านี่มันแล้วแต่ความชอบด้วย นะครับมันแล้วแต่ความชอบด้วย นะผมดูเป็น พระเขาเก่า นะครับดูแล้วมีเสน่ห์ แต่สภาพใช้บ้างนะครับพระนี้พระสภาพใช้บ้าง นะครับจริงๆแล้วพวกพระกุ พวกนี้ผมว่า ด้วยอายุหลายร้อยปีเนี่ยบางทีมันก็จะมีบ้างเนาะนะครับหาความสมบูรณ์อะไรที่อาจจะ ไม่เหมือนพระที่เพิ่งสร้างใหม่อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ว่าเป็นตัวบ่งบอกของธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนกัน นะครับเป็นตัวบ่งบอกธรรมชาติอย่างหนึ่งว่าโอ้ นะครับพระเขาได้อายุดีนะอะไรประมาณนี้ นะครับ ผิวเขาเปิดฮะผิวเขาเปิด นะครับผิวชั้นแรกเปิดเห็นชั้นสองก็ดี นะครับโดยรวมโอเคนะพระองค์นี้นะครับดู สวยดูมันดี นะครับคลิปนี้ก็จะได้เป็น พระผงสุพรรณนะครับ มาให้ชม นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันต่อว่า ผมมีอะไรมาส่องให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับคลิปนี้ก็พามาส่องพระเนื้อดินนะครับพระกุนะครับ ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปนี้เซียนตัวใหญ่ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ